สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับรายการที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าในประเทศไทยเรานะคะมีความอุดมสมบูรณ์ของพรรณไม้ของทรัพยากรธรรมชาติอย่างหาที่เปรียบไม่ได้จนถือได้ว่าคนที่เกิดในเมืองไทยและคนไทยทุกๆคนถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากนะคะ ที่เกิดในถิ่นหรือดินแดนที่มีความร่ำรวยทางวัฒนธรรมและทรัพยากรแบบนี้ ซึ่งคิดว่าทุกๆประเทศหรือประเทศอื่นๆ หรือคนจากประเทศอื่นๆ ก็จะอิจฉาประเทศเรานะคะ เพียงแต่ว่าเราเองอาจจะมองความข้ามความอุดมสมบูรณ์เหล่านั้น เนื่องด้วยว่าเราเกิดมาท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ หรือเรียกว่าเราทุกคนน่ะมีความร่ำรวยโดยธรรมชาติที่เราอาจจะไม่รู้นะคะ เราก็เลยคิดจะทำรายการนี้ขึ้นมา ชื่อรายการว่าพรรณไม้แห่งสยามค่ะ พรรณไม้แห่งสยามเป็นรายการที่จะพูดถึงต้นไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่เรียกว่าเป็นไม้ไทย เป็นพรรณไม้ไทย แล้วก็มีความสำคัญก็คือมีการค้นพบเป็นครั้งแรกของโลกในประเทศไทยนะคะ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ด้วยความที่โคราชเราอะเป็นจังหวัดใหญ่นะคะ มีพรรณไม้เยอะมากถึงแม้ว่าพื้นที่จำนวนมากที่เคยมีต้นไม้เกิดขึ้นตามธรรมชาติจะถูกพัฒนากลายเป็นที่อยู่อาศัยเป็นเป็นโรงงานเป็นนิคมอุตสาหกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ยังมีพรรณไม้ที่น่าสนใจหลงเหลืออยู่นะคะ ให้เรายังได้ศึกษาตามข้างทางอ่ะ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะ แล้วก็ไม้หลายๆต้นเป็นพรรณไม้ที่เป็นภาคความภาคภูมิใจของสยามประเทศของเรานะคะ เพราะว่ามีการค้นพบเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เราจะดูได้ง่ายๆค่ะ ในชื่อวิทยาศาสตร์เขาอ่ะ จะมีคำว่าสยามอยู่ในนั้น นั่นก็แปลว่าไม้ต้นนั้นน่ะ ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ หรือประเทศสยามนั่นเอง ก็เลยทำให้เราเกิดแนวคิดว่าเราอยากจะสำรวจดูว่าในโคราชของเราอ่ะ มีพรรณไม้แห่งสยามอยู่สักกี่ชนิด หรือเราจะพอหา ต้น ต้นไม้ที่เป็นพรรณไม้แห่งสยามได้รวบรวมได้สักกี่ชนิดนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดในโคราชก็ได้ แต่ว่าเราพอที่จะรวบรวมมาได้ เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะ ยากที่จะไปดูต้นใหญ่ๆ อย่างน้อยก็ให้มี ต้นเล็กๆ ให้เรารู้ว่าไม้ที่อาจจะดูพื้นๆบ้านๆ แต่กลับเป็นไม้ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติและประวัติศาสตร์ของพืชพรรณไม้ของโลก เพราะว่ามันถูกค้นพบที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ไหนๆเริ่มรายการแล้วก็จะขอเริ่มด้วยพรรณไม้ในดวงใจต้นแรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นความประทับใจที่เคยเขียนบทความที่รวบรวมข้อมูลจากที่ต่างๆเอาไว้ แล้วก็เรามาค้นพบที่เรามาพบที่โคราชแล้วพบว่า ต้นไม้ต้นเนี้ย หาพบเจอได้ยากมากในจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นนะคะ แต่ว่าถามว่ามีไหมก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าที่โคราช จะมีบางเส้นทางบางถนน หรือบาง หย่อมพื้นที่ที่มีไม้ต้นเนี้ยอยู่มากนะคะ แล้วก็สวยสะดุดสวยสะดุดตามาก แล้วก็ ในท่ามกลางความกังวลว่าสุดท้ายก็จะต้องถูกพัฒนาไปเป็นบ้านเรือนบ้านช่อง หรือที่ทำกินไปหมด ก็เลยอยากจะบันทึกตรงนี้เอาไว้ว่า วันหนึ่งนะคะ ในอดีตในยุคสมัยของคนรุ่นเราๆเนี่ย เราได้เคยพบเจอไม้ต้นนี้ แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะมีคนที่เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์เก็บรักษาสายพันธุ์นะคะ ให้ไม้พวกนี้ทั้งหมดนะที่เป็นไม้ไทยที่เป็นความภาคภูมิใจที่มีเรื่องราว สืบเนื่องมาในประวัติศาสตร์ของชาติไทย หลายๆต้นหลายๆตัว เป็นไม้ที่ คนรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเคยได้ใช้ประโยชน์จากมันนะคะแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งในวันข้างหน้า ในการที่เราได้รักษาไว้อนุรักษ์ไว้มันอาจจะยังประโยชน์ บางอย่างที่คาดไม่ถึงให้กับคนในรุ่นต่อๆไปได้ไม้ตัวแรกที่ขอเปิดรายการ ในรายการพรรณไม้แห่งสยามของ ช่องวรากรสมุนไพรในครั้งนี้นะคะก็ขอเปิดตัวด้วยต้นแจงนะคะซึ่งเป็นไม้ในดวงใจมากๆต้นหนึ่งนะคะ ด้วยความที่เป็นไม้หายากปลูกยาก นะคะแล้วก็พบเป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะคะแล้วก็ในโคราชก็ยังถือว่าสามารถพบต้นแจงได้ทั่วๆไปและที่สำคัญเป็นไม้ที่มีประโยชน์มากและเป็นไม้ที่มีเรื่องราวในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะก็เลยจะขอเปิดประเดิมเรื่องต้นแจงงั้นเราจะพาพวกเราทุกคนไปทำความรู้จักกับต้นแจงไม้ริมทางสุดยอดพรรณไม้ที่มีประโยชน์และเป็นไม้ต้นแรกจากรายการพรรณไม้แห่งสยามของเราค่ะไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาพบกันในรายการใหม่ของเรานะคะ รายการพรรณไม้แห่งสยามความภาคภูมิใจของแผ่นดินไทย รายการนี้ก็จะบอกเล่าถึงเรื่องราวของต้นไม้ที่เป็นไม้ประจำถิ่น ไม้ที่มีการค้นพบใหม่ ไม้นามพระราชทานต่างๆของไทยนะคะ เพื่อที่จะได้เราจะได้รู้จักคุ้นเคยกันเอาไว้ว่าคนไทยควรภาคภูมิใจในสิ่งนี้นะคะ ไม้ต้นแรกปฐมฤกษ์ของรายการพรรณไม้แห่งสยาม ต้นนี้ก็คือต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นแจงค่ะ ต้นแจงนอกจากจะเป็นความภูมิใจแห่งสยามแล้วยังถือได้ว่าเป็นความภูมิใจของจังหวัดนครราชสีมานะคะ เพราะเรายังเห็นต้นแจงที่มีอยู่ในธรรมชาติได้ ซึ่งน่าจะเหลืออยู่น้อยเต็มทีและอยู่ในบางจังหวัดและบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ เราก็เลยจะขอเลือกต้นแจงเป็นพรรณไม้แห่งสยามต้นแรกเลย และที่สำคัญก็คือโลโก้ของร้านวรากรสมุนไพร ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้โลโก้รูปใบแจงนะคะ ด้วยความที่เป็นพืชประจำถิ่นของโคราชเรา ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของต้นแจงกันนะคะ ต้นแจงหรือต้นแกงมีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย พบเจอครั้งแรกที่ประเทศไทย เป็นพรรณไม้พุ่มเตี้ยโตช้า ความสูงไม่เกิน สิบ เมตร แตกกิ่งก้านมากมาย คล้ายกับไม้พุ่ม กิ่งก้านเขาจะแผ่เป็นรูปวงกลม เป็นรูปร่มนะคะ สวยงามมาก เปลือกลำต้น เปลือกลำต้นของต้นแจงจะมีสีเข้ม เกือบดำนะคะ จะมองเห็นความสวยงามและความที่ดูมีความโบราณของเขา แล้วก็เปลือกเรียบหรือแตกเป็นสะเก็ดเล็กๆ เปลือกเรียบได้ เปลือกแตกเป็นสะเก็ดเล็กๆได้ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่ง จริงๆแล้วถ้าเราดูแจงเนี่ย ที่เขากระจายกันอยู่เนี่ย คล้ายๆกับไปตามรากหรือตามไหลนะคะ เพราะว่าเมล็ดเนี่ยใช้เวลาเพาะนานมาก โตช้ามาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นแจงเนี่ย เราจะเห็นเขาขึ้นอยู่เป็นกลุ่มๆนะคะ คิดว่าที่ขึ้นอยู่นี่อาจจะโตจากเมล็ดหรือโตจากไหลของเขาก็เป็นได้ อย่างกลุ่มนี้ก็มีหลายต้น พอสมควรขึ้นอยู่ข้างถนนเลยนะคะ ชอบขึ้นอยู่ในดินได้ทุกประเภท พบในป่าละเมาะ ป่าดิบแล้ง ป่าผสมผลัดใบ ป่าเต็งรัง เขาหินปูน โดยเฉพาะพบมากที่ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรามาดูลักษณะใบแจงนะคะ ใบของแจงจะเป็นใบประกอบ ลักษณะเป็นใบประกอบแบบนิ้วมือค่ะ ในตำราระบุว่าจริงๆแล้วใบแจงที่พบเห็นส่วนใหญ่จะเป็นใบประกอบ สามใบ นี่นะคะ โดยส่วนใหญ่ที่พบเห็นเนี่ยจะเป็นใบประกอบสามใบแบบนี้ น้อยมากที่จะเห็นเป็นสี่ใบหรือห้าใบ แต่ปรากฏว่าแจงดงนี้นะคะ พบห้าใบเยอะกว่าสามใบอีกนะคะ คือปกติใบแจงเนี่ยโดยธรรมชาติของเขาเลยเนี่ย กิ่งเนี้ยที่ไล่ลงมาเลยจะเป็นใบประกอบแค่สามใบ แล้วก็มีใบที่เรียวเล็กแบบนี้นะคะ แบบเดียวกับที่ในโลโก้ของร้านวรากรได้บรรยายเอาไว้ ต้นนี้ก็กิ่งนี้ก็สามใบ ใบประกอบลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าใบประกอบแบบนิ้วมือนะคะ แต่พบยากนักหนาที่จะมีใบประกอบสี่หรือห้าใบ แต่กลับปรากฏว่า ในต้นเดียวกันเนี่ยมีใบประกอบสี่ใบห้าใบ กอนี้แตกใหม่เพราะว่าในปีนี้ฝนมาดีมาก ลักษณะใบของเขาจะยาวเรียวสวยงามมากค่ะ แต่เราลองมาดูปีก่อนที่แล้งติดติดกันมา สองถึงสาม ปีดูนะคะ ปรากฏว่า จะเป็นใบสั้นๆนะคะ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่เราเวลาที่เราเห็นต้นแจงนะคะ คือไม่ว่าต้นอื่นอะ ไม้ตัวอื่นจะ เหี่ยวขนาดไหน แล้งขนาดไหน แต่ตรงกันข้ามว่าใบแจงอะ กลับเป็นสีเข้มท่ามกลางดงไม้ ที่เหี่ยวและแห้งแล้งจากการขาดน้ำ นะคะ ก็แสดงว่าเขามีความทนทานมาก ในธรรมชาติ ไม้แจงจะไม่ตายง่ายนะคะ ถ้าเราไปดูสำรวจในธรรมชาติเนี่ย ต้นขันทองพยาบาทน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าแล้งนานๆ แต่ต้นแจงเนี่ยกลับยืนสง่าแต่ใบเขียวเข้มปึ๊ด เข้มจนเกือบดำอะค่ะ เนี่ยลักษณะใบแบบเนี้ย คือไปเจอแล้งเขาก็จะอ้วนสั้น หรืออาจจะขยาย หรือจะเป็นใบแก่เก่าแล้วขยาย อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ดอก ดอกของแจงจะเหมือนกับดอกกุ่มเลย ใครที่เคยกิน ผักกุ่มดอง เพราะว่ามันเป็นไม้ตระกูลเดียวกันนะคะ ดอกของแจงจะออกดอกเป็นช่อ มีสีขาว สีขาวหรือสีขาวอมเขียวนะคะ อันนี้เป็นช่วงท้ายๆของการออกดอกละ เราจะเห็นได้ว่าบางช่อ เริ่มติดเป็นเมล็ดแล้ว อยู่ที่เกสรตรงกลาง ซึ่งก็คงเป็นเกสรตัวเมีย แล้วก็มีเกสรตัวผู้ล้อมรอบ แจงเนี่ยจะออกดอกช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งถ้าติดผลแล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีหนึ่ง ผลก็คือติดในช่วงเดือนเมษายน ทีนี้เรามาดูสรรพคุณของแจงกันนะคะ อยากจะบอกว่าต้นแจงเป็นไม้ที่ มีประโยชน์เยอะมาก แล้วก็เป็นไม้ที่อยู่ใน ประวัติศาสตร์ของชาติด้วย นะคะ รากของแจงใช้ต้นกับน้ำดื่ม เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย ลำต้น ใช้ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาบำรุงธาตุในร่างกาย ทำให้กระปรี้กระเป๋าแข็งแรง รากใช้เป็นยาแก้กระษัย แก้อาการป่วยจากหลายสาเหตุ ซึ่งทำให้ร่างกายซูบผอม เปลือกต้น รากและใบแจง นำมาต้มดื่มกับน้ำ เป็นยาแก้ดีซ่าน ดีซ่านนะคะ ใช้ยอดและใบแจงเป็นยาแก้ไข้ ใบและยอดอ่อนสวยมากเลยนะคะ ใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้จับสั่นหรือไข้มาลาเรีย แก้ร้อนในกระหายน้ำ อันนี้น่าสนใจ ยอดอ่อนผสมเกลือ อมกลั้วปากใช้รักษาโรครำมะนาด ช่วยอาการหน้ามืดตาฟาง แล้วก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยอดอ่อนอ่ะเอามาต้มใช้ล้างหน้าจะแก้อาการตาฟางได้ เดี๋ยวคงจะได้เห็นผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรจากใบแจงที่เอาใช้ล้างหน้าแก้ตาฟางกันนะคะ เพราะตอนนี้ตาของพวกเรานี่ใช้คอมพิวเตอร์กันมาก ก็อาจจะมีการฝ้าฟางกันได้ ยอดอ่อนผสมกับเกลือใช้แก้อาการปวดฟัน ทั้งต้นช่วยขับปัสสาวะ ใช้ทำลูกประคบแก้ปวดเมื่อย แก้ฟกช้ำนะคะ เพราะนั้นทุกส่วนของต้นเนี่ยตั้งแต่รากใบสามารถเอามาใช้ได้อย่างมากมายหลายขนาดเลยทีเดียว ในแง่ของอาหารนะคะ เขาบอกว่าดอกแจงเนี่ยสามารถเอามาดองกินได้แบบเดียวกับดอกกุ่มเลย และที่สำคัญเนี่ยจะมีความเชื่อกันว่าจะกินดอกแจงดองเนี่ยปีละหนึ่งครั้งจะช่วยทำให้สายตาดี อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ภูมิปัญญาผูกกับความเชื่อผูกกับวิถีชาวบ้าน อาการดองเนี่ยเขาเรียกว่าคือเขาจะใช้ทั้งยอดอ่อนของต้นแจงแล้วก็ดอกนะคะ อีสานเขาจะเรียกว่าคั้นส้มเนาะแบบเดียวกับที่เรากินผักกลุ่มดองเลยค่ะ แล้วก็คนอีสานเชื่อกันว่าถ้ารับประทานน้ำคั้นคือคั้นส้มของยอดอ่อนปีละหนึ่งครั้งนะคะ จะช่วยป้องกันภาวะสายตายาวและบำรุงสายตาได้อย่างดีเยี่ยม เพราะนั้นใครอยากสายตาดีนะคะ ก็กินนะคั้นส้มจากยอดอ่อนแล้วก็ดอกของแจง แต่ก็เขาบอกว่าตัวผลของเขาอ่ะกินได้นะ แต่ไม่อร่อยก็เลยกลายเป็นอาหารของนกไป ต้นแจงเนี่ยถ้าในกลุ่มของบรรดาเซียนไม้ล้อมจะถือว่าเป็นไม้ปราบเซียนต้นหนึ่งเลย เพราะล้อมติดยากมากค่ะ เป็นไม้ที่ล้อมติดยากมาก เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็นไม้ประดับไม้ล้อมที่มีราคาสูงพอสมควร เพราะนั้นถ้าใครมีในเขตบริเวณบ้านนี่อย่าตัดทิ้งเด็ดขาดนะคะ เพราะบางบ้านจะมีต้นแจงเกิดขึ้นเอง ถือเป็นของมีค่าชิ้นหนึ่งของบ้านเลยนะคะ ต้องอนุรักษ์รักษาเอาไว้แล้วก็คนโบราณยังใช้ลำต้นของต้นแจงเป็นส่วนผสมหลักในการผลิตลูกแป้งหรือแป้งข้าวหมากด้วย เรามาคุยต่อกันอีกนิดนะคะ ถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับต้นแจง มีบันทึกเอาไว้ว่า สุดท้ายเมื่อสมเด็จท่านทรงเห็นว่าพม่าอ่อนแอลงมาก ท่านก็ทรงบัญชาการให้ยิงปืนใหญ่ โดยท่านคิดค้นให้นำไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าต้นแจง มาตัดเป็นท่อนซุงปลายแหลม พันผ้าชุบน้ำมันแล้วจุดไฟ ยัดใส่กระบอกปืนใหญ่ ยิงไปยังค่ายของพม่า ทำให้เกิดเปลวไฟโหมกระหน่ำ พม่าล้มตายลงเป็นจำนวนมาก ค่ายพม่าแตกทลายและสุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้แก่ความกล้าหาญและชาญฉลาดของเหล่าวีรชนไทย แห่งสมรภูมิทุ่งลาดหญ้า น่าภาคภูมิใจไหมคะ ต้นไม้ต้นหนึ่งที่ขึ้นมาบนผืนแผ่นดินไทย มีเรื่องราวมากมายในประวัติศาสตร์ อยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย และเป็นไม้ที่ถูกค้นพบครั้งแรกในประเทศไทย นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งเดียวของเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของพวกเรานะคะ ที่ได้เกิดมาบนเป็นคนไทยบนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ และต้นไม้แห่งสยาม ต้นแจงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้พาไปดูต้นแจงกันแล้ว แล้วก็ลืมบอกไปนิดนึงว่าพรรณไม้ที่พบเป็นครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็มีชื่อว่าสยาม หรือมีชื่อเป็นชื่อสถานที่ที่ค้นพบในประเทศไทยอ่ะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ชนิดนะคะ แล้วก็มีไม้มงคลที่เป็นนามพระราชทานอีกหลายชนิดนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในงานวิจัยพันธุ์พืชสำคัญของชาติไทย โครงการจัดสร้างสวนพรรณไม้เกียรติยศไทยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ซึ่งจะได้รวบรวมข้อมูลศึกษาวิจัยต่างๆนะคะ โดยเขาอ้างอิงหลักฐานมาตั้งแต่โบราณคดีนะคะ ศิลาจารึกพงศาวดารวรรณคดีต่างๆ ตลอดไปถึงงานวิจัยต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยชิ้นนี้มีความน่าสนใจมาก แล้วก็มีการทำเป็น พี ดี เอฟ ให้ได้ศึกษาค้นคว้ากันในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทีมงานนะคะ และท่านผู้ผู้เป็นเจ้าของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ ที่ช่วยทำให้เราได้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงพรรณไม้ของชาตินะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้าง แล้วก็มีอีกสถานที่หนึ่งของโคราชนะคะ ที่เป็นความภาคภูมิใจของประเทศเราเลยนะคะ แล้วก็เป็นความน่าสนใจในระดับโลกทีเดียวนะคะ ที่อยากจะแนะนำถ้าเราอยากจะรู้ว่าไม้ต้นไหนมีความ คือมีมีกำเนิดมายาวนานเก่าแก่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะคะไม่ต้องพูดถึงว่าก่อนประวัติศาสตร์หรือก่อนที่จะมีการบันทึกเลย มันยาวนานกว่านั้น มันมีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะคะแล้วก็มีการรวบรวมหลักฐานต่างๆเอาไว้นะคะก็ขอแนะนำสถานที่ที่น่าเที่ยวมากๆที่ครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะต้องมานะคะแล้วก็ตัวเองถ้าว่างเนี่ยก็จะไปดูแล้วก็พาครอบครัวไปดูบ่อยมากถึงจะดูแล้วก็ยัง ยังมีความสุขที่ได้ไปดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะสถานที่แห่งนี้ก็คือ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินของจังหวัดนครราชสีมานะคะสถานที่เนี้ยจะรวบรวมพรรณไม้ ที่อยู่ คือที่เก่าแก่มากในยุคไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์เองก็มีหลายยุคนะคะ มีทั้งวินิวินิทัศน์ที่สนุกมากนะคะที่เขาทำเอาไว้แล้วก็ได้ความรู้มากแล้วก็มีตัวอย่างของไม้กลายเป็นหินก็คือไม้เก่าแก่โบราณตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เนี่ย เขาอยู่มาเป็นหลายล้านปีมากๆหรือจะหลักร้อยล้านปีนะคะแล้วก็สุดท้ายได้กลายเป็นหินหรือไม้บางชนิดกลายเป็นอัญมณีต่างๆนะคะก็จะมีห้องจัดแสดงหลายห้องหลายส่วนหลาย part เลยรวมทั้งใครที่ชอบ ไดโนเสาร์นะคะเขาก็จะมี part ในส่วนที่เป็นไดโนเสาร์ที่เคลื่อนไหวได้อะไรต่างๆนะคะ ดูได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆไปจนถึง ผู้ใหญ่เลยนะคะเราอยากให้เข้าไปชมกันมากๆจะได้รู้ที่มาที่ไปของ ต้นไม้ว่าเขามีความเก่าแก่ยาวนาน มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีคนด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ มี อาจารย์ที่ท่านเสียสละ ทั้งกำลังกายกำลังใจทรัพย์สิน เวลาทั้งหมดทั้งมวลที่จะทุ่มเทรวบรวมเอาไม้กลายเป็นหินซึ่งมีมากอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและในอีกหลายๆจังหวัดเนี่ย เอามารวบรวมเป็นความรู้เป็นมวลความรู้ให้เราได้ศึกษากันเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะแนะนำเลยให้ไปดูพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินเก็บค่าเข้าถูกมากนะคะแล้วก็การฉายวิดีทัศน์ก็มีเป็นรอบๆนะคะซึ่งวันหนึ่งก็มีหลายรอบมาก อยากให้ช่วยกันเข้าไปดูเข้าไปชื่นชมแล้วก็เข้าไปภูมิใจว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเรามีความร่ำรวยทางทรัพยากรมากมายขนาดไหนนี่เฉพาะในส่วนของ พรรณไม้ต่างๆนะคะยังไม่นับส่วนอื่นๆ ซึ่งเราทุกคนอ่ะก็ควรที่จะได้ร่วมกันภูมิใจแล้วก็ร่วมกันรักษาสิ่งดีๆที่เรามีนี้ไว้ให้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนะคะวันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากรายการพรรณไม้แห่งสยามนะคะความภาคภูมิใจของ ของคนไทยทุกๆคนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะคะกดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมว่ารายการต่อไปของเรานะคะ ถัดจากต้นแจงแล้วเราจะนำเสนอต้นอะไรที่เป็นพรรณไม้แห่งสยามอีก วันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ